ดูมันตลอดดินะ ไอ้พวกนี้ไม่มีเลยให้เองดูดิเนี่ย
หืม
ดู
อืม
เด็กเด็กเด็กอีเจี๊ยบอะ โอ้โห
วันนี้เป็นไงแม่แข็งแรงขึ้นเออถ่ายคลิปถ่ายคลิป แม่แข็งแรงพี่เสียงพูดชัดเจนขึ้น
เองไปดูรูปอาม่าเองดิ อยู่ในนั้นน่ะแล้วเอามาวัดกับแม่เขาดูเหมือนกันนะใช่ไหม เออ
เออถามแปลกคนใกล้จะตาย
ไม่ใช่แม่ไปคิดอย่างนั้นพูดแต่คำนี้
เออเราพูดเรื่องจริงทำไม
พูดให้มันมีกำลังใจบ้างสิ
เองก็ไม่รับความจริง
เออกูใกล้จะหาย
ไม่รับความจริงไอ้เรื่องคนตายเลยเป็นไรวะแม่
พูดอะไร
มันยังจะคึกอยู่
พูดให้คนอื่นเขาหัวใจหดหู่หมดแน่
เราถูกทำไม เออเลิกคึก
แม่มันต้องให้รู้ตลกนะโอ้
โอ้ยตลกตลกอะไรกัน
สีมาหาเห็บเหรอวะเนี่ย
เออ
อือหือ
มาแบกให้หาเห็ด
ไหนดูเขาแบก
นอน